ตอนนี้มาวิ่งลอง รถ มิตซูบิชิ สเปชวากอนนะครับ ข้างหน้าเสียงดังนะครับตอนนี้ได้ยินเลยนะ ฟังเสียงนะ เพิ่ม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 กุ๊ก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  เสียงดังมากนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ทางขรุขระทางคอนกรีตนะฮะวิ่ง เสียงดังมากนะครับ แต่ถ้าเป็นทาง ลาดยางทาง นิ่งๆก็ไม่ค่อยดังมากนะครับ ไม่ค่อยดังมาก เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้สันนิษฐานน่าจะเป็นพวกลูกหมากกันโคลง บูชปีกนกนะครับ นี่คือทางนิ่งๆนะครับทาง ลาดยางธรรมดา ไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่มีอาการโคลงนะมีอาการโคลงคล้ายๆกับโชคด้านขวาอาจจะมีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นลิฟต์ดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ โชคจะมีปัญหาไหมหรือว่า สาเหตุที่มีอาการโคลง จะมาจากบูชปีกนกนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ดูก่อนนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดนะครับ กับอากาศเย็นๆสบายๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะ อากาศ 14 องศานะครับเมื่อคืน นอนหนาวพอสมควรนะฮะหนาวพอสมควร สบายๆหลับสบายนะครับอากาศเย็นๆ ไม่ต้องเปิดแอร์นะฮะ เช้ามาก็บรรยากาศโปร่งๆโล่งๆลมเย็นๆนะฮะในช่วงกลางเดือน ธันวาคมนะครับเป็นปลายปีนะฮะ ปลายปี 2565 นะครับ เช้าวันนี้มีนัดกับ Toyota Prius นะฮะ แต่ Mitsubishi สเปชวากอนมาก่อนนะฮะ <laughs> ก็เลยเช็คสเปซวากอนก่อนนะฮะ ตอนนี้ ไปวิ่งลองมาแล้วนะฮะ ไปวิ่งลองมาแล้วเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ข้างหน้านะครับ ด้านล่างนะครับแล้วมีอาการเลื้อยมีอาการโคลงนะฮะอาการเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะยกลิฟต์ขึ้น เช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้น น่าจะเป็นบูชปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงนะฮะ เดี๋ยวเช็ครายละเอียดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับสำหรับสเปซวากอนคันนี้นะ วันสบายๆ อากาศเย็นๆ ช่วงปลายปีนะฮะ ปีนี้ก็เป็นช่วงปลายปีนะครับช่างนัดก็ไปทำบุญนะฮะ ไปทำการกุศล มอบคอมพิวเตอร์นะครับ มอบคอมพิวเตอร์มอบ ชุดการเรียนนะครับ อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การกีฬาให้กับโรงเรียน บ้านเกิดนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ช่างนัดเกิดที่จังหวัดชัยภูมินะฮะ แต่มาทำธุรกิจที่อุดรนะ <laughs> แต่ตอนนี้เป็นคนอุดรแล้วครับ มาอยู่หลายสิบปีแล้วนะฮะ แต่บ้านเกิดครอบครัวญาติพี่น้องยังอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ช่วงปลายปลายปีก็ จะ ทำบุญนะครับทำการกุศล ให้กับบ้านเกิดนะฮะ ในโครงการสำนึกรักบ้านเกิดนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าป่า ไม่ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่า สร้างวัด มอบอุปกรณ์การเรียนนะครับก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับทำเกือบทุกปีนะฮะ นั่นคือทำการกุศลนะครับ สำหรับลูกค้า FC นะครับที่มาใช้บริการนะครับ เงินของท่านบางส่วนนะครับก็ เป็นการสมทบทุน เป็นการทำบุญด้วยนะครับ ขอให้ท่านได้บุญเยอะๆนะครับขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับ สำหรับ FC แล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ โอเคครับเช้าวันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดกับ มิตซูบิชิ สเปชวากอนนะครับ เฮ้ย คือมีไฟช็อต
ฮ้อน งูหมอน้ำมันโผล่มานี่ นี่แม่นเนาะ
กำลังเช็คดูเบ้าโช้คและแท่นเครื่องนะครับ
ของเก่าเดี๋ยวเบิ่งมันต้อง มีห้อยหักอยู่ข้างล่างขาวๆ
เอาตะเข้มายกขึ้นแล้วก็วางลง เบ้าโช้คอยู่ลึกมากนะครับ
มันบูดยึดแหลกสิให้ก็แก๊กก็แก๊กแต่
<laughs> โอเคครับเบ้าโช้คไม่เป็นไรนะเบ้าโช้ค ยังดีแท่นเครื่องดีนะฮะ แท่นเครื่องใช้ได้
ว้ายบูดยึดแหลก
<laughs> มันเพราะมันดังแห้งอะดิ โอเคครับเดี๋ยวยกขึ้นดูรายละเอียดข้างล่างอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ มาถึงสเปซวากอนคันนี้นะฮะ ถ่ายขาดตอนนะครับขาดช่วง เมื่อเช้าออกไปทำธุระเพิ่งกลับมานะครับ พอกลับมา ถอดออกมาเสร็จหมดแล้วนะครับพอกลับมา ถอด ราว rack นะครับ ราว rack เปลี่ยนบูท ถอดออกมายกแพออกมานี่ฮะ ถอดยกแพออกมาเลย ราว rack ถอดเรียบร้อยทุกอย่างถอดเรียบร้อยนะฮะโล่งโจ้ง เพลาถอดหมดนะ <laughs> คันนี้ก็เยอะนะฮะเยอะเยอะพอสมควร จริงๆเปลี่ยนบูท ราว rack ถ้าเป็นบูทยางนะครับไม่ต้องถอดลงมาขนาดนี้ก็ได้นะแต่ตัวนี้เป็นบูทเหล็กนะ เป็นบูทเหล็กก็เลยต้องถอดลงมาอย่างนี้นะพอถอดลงมาอย่างนี้เสร็จแล้วปั๊บ ก็ค่อยถอดเอาราว rack ไปอัดบูทออกนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับทางด้านหลังนะครับ สำหรับบูทราว rack นะครับ ลูกหมากกันโคลงถอดออกมาหมดแล้วนะครับเสียหมดแล้ว เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วนะ โอเคครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ สเปซวากอนคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูอะไรข้างหลังนะครับตอนที่ถอดออกมาแล้วนะฮะ รวบรัดตัดตอนที่ถอดออกมาแล้วเลยนะ มาดูตรงช่องว่างนะ ถอดโอ้โหถอดแม้กระทั่งท่อไอเสียนะ ถอดแม้กระทั่งท่อไอเสียนะครับ เพราะว่ามันติดแพนะฮะไม่งั้นยกแพลงมาไม่ได้นะครับ ไอ้ที่สาดนี่ก็คือจาระบีเพลานะครับ ยางกันฝุ่นเพลาขาดทั้งสองข้างนะครับ หัวในนะหัวใน ขาดทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็จาระบีเพลา จาระบีเพลานะฮะ ถอดออกมาหมดโล่งโจ้ง นี่นะครับพอเพลาสเปซวากอนนะครับ ขาดทั้งสองข้างนะครับจระบีแห้งหมดเลย ยางหัวเพลาใน ขาด ถอดออกมาเรียบร้อยแห้งกิ๊ก <laughs> บูทปีกนกแยกชิ้นเลยนะพอถอดออกมาปั๊บแยกชิ้นเลยบูทปีกนก บูทปีกนกตัวใหญ่ ลูกหมากปีกนกเสียหมดนะครับ บูทราวแหลกที่ผมบอกนะครับ บูทราวแหลกแตก ดิ้นไปดิ้นมา ทำให้พวงมาลัยมัน ล่อน ทำให้พวงมาลัยมันเลื้อยได้นะครับมันไม่อยู่ เดี๋ยวต้องอัดบูทใส่ใหม่นะครับเปลี่ยนบูทใส่ใหม่ตัวนี้ก็แก๊กก็แก๊ก ดังด้วยนะครับตัวนี้ดังด้วย โอเค ตัวนี้ดังด้วยนะครับบูท แหลก บูทยึดแหลกนะครับ คอนทั้ง3ตัว ก็แก๊กก็แก๊ก ก็จะประกอบชุดแพรหน้าใส่ไปก่อนนะครับ ชุดแพรหน้าเปลี่ยนบูทแล้วนะครับ บูทตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะ บูทเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ บูทยึดแหลกนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยกแผหน้าขึ้นไปก่อนแล้วก็เผื่อวันนี้มันค่ำถ้าไม่เสร็จยังไงก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ ถึงจะเสร็จส่งงานนะครับ โอเค แพหน้ายกขึ้นแล้วนะครับสเปซวากอน แพหน้าสเปซวากอน ยึดน็อตเสร็จหมดแล้วนะครับ ยึดน็อตเสร็จหมดแล้วใส่สายน้ำมันแล้วนะฮะ นี่สายน้ำมันนะครับ สายน้ำมัน power ใส่เรียบร้อย เดี๋ยวไล่ยึดสายแล้วก็ ใส่ท่อไอเสียนะก็ จบ ประมาณหนึ่งนะฮะ จบประมาณหนึ่งจบประมาณหนึ่ง ตัวสเปซวากอนเอาแพลงมา ถอดแพลงมาจะค่อนข้างจะยาก กว่าตัวอื่นนะครับเพราะว่ามันติดท่อไอเสียนะ ต้องถอดทั้งท่อไอเสียนี่นะ ต้องถอดทั้งท่อไอเสียลงมา ไม่งั้นมันออกไม่ได้เลยครับ ก็จะติดท่อไอเสียตรงนี้นะ รู้สึกจะมืดเหมือนกันนะครับสเปซวากอนคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นนะถ่ายอะไรไม่เห็นนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวสรุปแล้วกันนะ ใส่เพลาสองข้างแล้วใส่ดุมคอม้านะครับแล้วก็เอาลงมา แตะพื้นเอาไว้นะครับพรุ่งนี้ที่เก็บรายละเอียดนะครับ ก็ถือว่าเกือบจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับสเปซวากอนคันนี้ ค่ำนะครับเป็นงานใหญ่ๆนะครับสองคัน ฟอนเทียแล้วก็สเปซวากอนคันนี้ถือว่างานใหญ่ทั้งสองคันนะครับ แล้วเมื่อเช้าก็งานใหญ่อีกคันหนึ่งก็คือ โตโยต้าคัมมารี่นะวันนี้เจอแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เลย เสร็จค่ำมืดนะครับก็กะจะเคลียร์ ฟอนเทีย ให้ FC กลับขอนแก่นก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะมาเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้เช้านะครับสเปซวากอนนะ ใส่เพลาสองข้าง ลงแตะพื้นเอาไว้นะครับ กันโช้คตายกันโช้ควาวค้างนะครับ โอเคเช้าวันนี้มาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับสเปซวากอนคันนี้นะ เมื่อคืนประกอบ ไปเกือบเสร็จหมดแล้วนะฮะ เหลือลูกหมากกันโครง ลูกหมากกันโครง เมื่อคืนมันดึกนะไม่ได้หานะก็เลยไม่ได้ใส่ ลูกหมากกันชักลูกหมากแหลกใส่เรียบร้อย จริงๆตัวนี้ไม่ได้คิดราคาซ่อมนะครับเป็น ที่ถอดออกมาลักษณะอย่างนี้ก็คือ เปลี่ยนยางให้ด้วยนะ เปลี่ยนยางกันฝุ่นให้ด้วยเพราะว่า ถอดออกมาแล้ว มันขาดก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะครับ จริงๆซ่อมบูชนะครับตัวนี้ ราวแหลก เปลี่ยนบูชยึดแหลกนะครับ มีลูกหมากปีกนกแล้วก็บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับ แล้วก็บูช ยึดแหลก บูชยึดแหลกคือตัวนี้นะ บูชยึดแหลกใส่เข้าไปเรียบร้อยลูกหมากกันโคลง เตรียมแล้วนะครับเช้ามาเตรียมแล้วนะ ยางแท่นเครื่องตัวหน้านะครับ ยางแท่นเครื่องตัวหน้าคือตัวนี้นะ กำลัง อัดอยู่นะครับ เช้ามาได้เก็บรายละเอียดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมันดึก ทำพร้อมๆกันกับ ฟอนเทียนะ นิสสันฟอนเทียมาจาก จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทำพร้อมๆกัน เมื่อคืนก็ดึกนะครับ FC มาจากขอนแก่นเมื่อคืนเลิกดึกเลย กว่าจะทำให้ FC เสร็จนะครับก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เดินทางกลับ <laughs> ดึกมาก <laughs> ทีแรกนึกว่าจะประมาณสัก 6 โมงทุ่มหนึ่งน่าจะเสร็จเดี๋ยวที่ไหนได้ เจอปัญหากระจุกกระจิกอยู่เรื่อยเพราะว่ามัน รถเก่านะครับรถเก่าเวลาเราถอดมา น็อตขาดน็อตรูดน็อตอะไรประมาณนั้นนะครับเวลามันถอดออกมาสนิมมันกินนะครับรถเก่าๆรถไม่ได้ซ่อมนานนะครับ เจอปัญหากระจุกกระจิกอยู่เรื่อยก็เลยยาวไปหน่อยนึงนะ แต่ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเมื่อคืนฟอนเทีย คันนี้ก็เลยพาล่าช้าไปด้วยนะครับพาคันนี้ช้าไปด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเช้านี้ เดี๋ยวมาลุยกันต่ออีกนิดนึงนะครับ เคลียร์กันต่อนิดนึง ยางกันฝุ่นเพลานะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับยางกันฝุ่นเพลาหัวใน ข้างนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะยางกันฝุ่นเพลาหัวในสองข้าง เปลี่ยนไปเรียบร้อยใส่ไปเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวล โอเคเดี๋ยวมาเคลียร์อะไรออกมาก่อนนะครับ เหลืออยู่2รายการ ก็คือ ลูกหมากกันโคลง2ตัวแล้วก็ ยางแท่นเครื่องตัวหน้านะครับ ลูกหมากกันโคลงได้ออกมาแล้วนะครับ นี่คือลูกหมากเก่า นี่คือลูกหมากใหม่ ลูกหมากกันโคลงซ้ายขวาออกมาแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจัดไปใส่รถได้เลยนะครับ ตัวนี้คือบูชแท่นเครื่องนะครับ บูชแท่นเครื่องเขาจะรูใหญ่นะครับ รูใหญ่ๆนี่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอัดเข้ากับขานะครับ ตัวนี้ใช้บูชแยกออกมาจากขานะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวบูชนะใช้ขาเดิมนะ โอเคครับเดี๋ยวอัด บูชเข้ากับขาเสร็จแล้วก็ ใส่ลูกหมากกันโคลงใส่แท่นเครื่องได้เลยนะครับ แท่นเครื่องตัวหน้าใส่เข้าไปแล้วนะครับ แท่นเครื่องตัวหน้าลูกหมากกันโคลงก็ใส่แล้วนะ ลูกหมากกันโคลง ใส่ไปแล้ว ใส่แท่นเครื่องตัวหน้าก็ลงมาได้เลย จบ เรียบร้อยสำหรับ สเปซวากอนคันนี้นะ ตอนนี้กำลังวิ่งตั้งศูนย์อยู่นะครับ ตั้งก้านพวงมาลัย เงียบหมดแล้วนะครับวิ่งลองทางขรุขระ เงียบกริบ <laughs> ยังเหลืออยู่ด้วย เงียบกริบครับเงียบกริบ น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองวิ่งทางคอนกรีตดูนะครับ ตั้งก้านพวงมาลัยได้เรียบร้อยแล้วนะ เงียบเลยนะครับ เมื่อวานตอนที่ขับลอง โอ้โหดังสนั่นหวั่นไหว ตรงนี้นะ เงียบกริบเงียบกริบ สุดยอดพวงมาลัยตึงเป๊ะ พวงมาลัยไม่มีเลื้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนบูทแล้วนะฮะ ของ อาการเลื้อยของพวงมาลัยก็หายไปโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งลองเรียบร้อยตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยเรียบร้อยตรง วิ่งลองเงียบกริบนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับโอเคสุดยอดเลยช่วงล่าง แน่นปึ๊ก สาเหตุของอาการ วิ่งเจอขึ้นเจอเส้นถนนแล้วเลื้อยนะฮะเลื้อยสะบัดแรงๆนะฮะ มาจากบูชปีกนกมันแตกหลุดแยกออกจากกันเลยฮะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือราวแหลก ตัวบูชยึดราวแหลกนะครับมันวิ่งได้นะครับราวแหลกเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับทำให้ control ยาก พอเจอเส้นถนนมันก็ประคองไม่ได้นะฮะเจอเส้นถนนเจอขึ้นถนนก็ประคองไม่ได้นะครับ ก็เลยมีอาการเลื้อยแรงสะบัดแรงนะครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับเงียบกริบแล้วนะฮะ ลองเรียบร้อยตั้งศูนย์เรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจอุดรธานีนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ